รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัมผัสสยาม
อมีถอฝอ อามิตาพุทธญาติโยม ท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมในรายการอยู่ณขณะนี้ทุกๆท่าน องค์พระอวโลกิเตศวรกวนอิมนั้นเนี่ยหลายๆคน ก็ได้กราบไหว้ขอพรกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ หลายๆคนก็เพิ่งรู้ หลายๆคนก็ยังกราบไหว้ยังไม่สนิทใจ ด้วยเหตุที่ยังไม่เข้าใจว่าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนี่คืออะไรยังไง นะ ในวันนี้เนี่ยก็จะบอกให้ท่านทั้งหลายให้ได้รับทราบว่า องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนั้นก็คือพระโพธิสัตว์ ซึ่งศักดิ์ถ้าเทียบ กับเทวดาทั่วไปนั้นเนี่ยก็คือจะศักดิ์ใหญ่กว่าเทวดาธรรมดา นะฮะถือว่าพี่น้องชาวพุทธคนจีนเราถือว่าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งพระองค์ ที่มีมหาปณิธานที่จะหลุดพ้นตามรอยของพระบาทพระศาสดาแต่ว่า มีมหาปณิธานที่จะปลดเปลื้องทุกข์ให้กับผู้คนแล้วก็ขอมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไป ก็คือ เวียนว่ายตายเกิดมาเพื่อที่จะมาช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ตามอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ตามอนาคตที่จะเกิดมาแล้วก็ตามเนี่ย ตราบใดที่ยังมีคนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ตราบนั้นองค์พระแม่กวนอิมอวโลกิเตศวรเนี่ยก็ยังอวตารมาช่วยมนุษย์อยู่ นะฮะเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยม ก็จึงนิยมกราบไหว้แล้วก็ขอพรองค์พระแม่กวนอิมด้วยปรารถนาที่ว่าขอพรท่าน ให้ท่านฟังเสียงเรียกร้องแต่การขอพรเนี่ยมีเคล็ดลับเคล็ดหนึ่งนะฮะ ก็คือโยมจะต้องสวดมนต์ เป็นการตอบเหมือนกับว่าเป็นการสื่อถึงพระองค์ท่านโดยเฉพาะพระคาถาอมมณีปมิหง อมมณีปมิหงอมมณีปมิหงเนี่ย เป็นปริศนาธรรมบอกให้รู้นะฮะเปรียบเทียบให้เห็นว่าดอกบัวธรรมดา กับดอกบัว ที่ไม่ธรรมดา มันมีความแตกต่างกัน ดอกบัวธรรมดาเนี่ยคือยังไงฮะดอกบัวธรรมดาก็คือเม็ดใจกลางเม็ดบัวมันก็คือเม็ดบัวธรรมดาใช่ไหม แต่ถ้าเป็นดอกบัวอีกดอกหนึ่งเนี่ยใจกลางเม็ดบัวมันเป็นแก้วมณีล่ะ นะฮะมันก็มีค่ามากกว่า ดอกบัวธรรมดาใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผู้ที่บำเพ็ญผู้ที่ระลึกถึงองค์พระแม่กวนอิมผู้ที่ปฏิบัติธรรม ตามรอยบาทพระศาสดามีเมตตามีกรุณาเป็นพื้นฐานเนี่ยอุปมาเหมือนกับเป็นดอกบัวดอกที่ไม่ธรรมดาก็คือในใจกลางดอกบัวนั้นเป็นแก้วมณี คนก็เหมือนกันคุณโยม คนที่มีคำภาวนากับคนที่ไม่เคยภาวนาเนี่ยจิตใจก็ต่างกัน คนที่ไม่เคยภาวนาก็คือคนธรรมดา นะฮะก็คือ วันๆก็ มุ่งหน้าเอาใจแต่ทำมาหากินอย่างเดียวเลย แล้วก็บำรุงก็บำรุงแต่กายแต่ใจนั้นไม่เคยบำรุงก็คือปล่อยเขาจะโลภก็ปล่อยให้เขาโลภหลงก็ปล่อยให้หลง โมโหก็ปล่อยให้โมโหมุทะลุจนกระทั่งต้องทะเลาะวิวาทอันนั้นคือบุคคลธรรมดาใจที่มันคนธรรมดามันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคนไหนที่มีใจที่ไม่ธรรมดาก็คือว่า มีจิตใจที่สูงกว่าคนธรรมดาคือหนึ่งพื้นฐานเนี่ย นะฮะพูดดี อดทน ข่มใจ มีน้ำใจ นะพูดดีเนี่ยก็ เป็นยันที่ป้องกันไม่ให้อะไรมาสู่ตัวอยู่แล้ว พูดดีนะแล้วยังอดทนนะอดทนคืออดทนทำมาหากิน หนักเอาเบาสู้ นะฮะไม่ท้อแท้ท้อถอย ข่มใจ ข่มใจคือในบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในสังคมเราไปเจอในสิ่งที่มันทำให้จิตใจเราต้องโลภต้องโกรธต้องหลงบางครั้งมีสินบนมายั่วยุ บางครั้งมีอะไรที่มาให้เราที่จะต้องทำในสิ่งที่ผิด แต่เราข่มใจตัวเองได้ข่มใจอยากตัวเอง นะฮะข่มใจที่ เกิดบางคนเขาเอาเรื่องมาให้เราเราจำเป็นต้อง มุทะลุทะเลาะวิวาทผลสุดท้ายก็ต้องห้ำหั่นกันถึงกับเสียชีวิตอย่างเงี้ยเราข่มใจตัวเองไว้ได้ ไม่ให้ใจของเราตกไปในกิเลสก็คือโลภโกรธหลงสามตัว เราก็จะไม่ตกนรกคือจิตใจเราก็จะสูงกว่าคนธรรมดาประเภทแรกใช่ไหมฮะ ต่อไปก็คือมีน้ำใจ ในสังคมเนี่ยผู้ใดที่ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรมตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีจิตใจเมตตากรุณาขององค์พระโพธิสัตว์เนี่ยนะพื้นฐานจะต้องมีจิตใจคือเมตตากรุณา แล้วก็เมตตากรุณามันจะทำให้เราเนี่ยมีน้ำใจเสียสละช่วยเหลือ ผู้คนแม้แต่กระทั่งสรรพสัตว์ต่างๆได้ ญาติโยมเพราะฉะนั้นระหว่างคนสองประเภทประเภทแรกกับประเภทที่สองเนี่ยนะ ประเภทบุคคลธรรมดากับบุคคลที่มีคุณธรรมคือไม่ธรรมดา คือจิตใจของเขาจะสูงส่งกว่าคนที่ไม่มีคุณธรรมในใจเพราะฉะนั้นคนที่มีคุณธรรมเนี่ยแหละครับ เปรียบเสมือนกับดอกบัว ที่ใจกลางเม็ดมันเป็นแก้วมณี มันมีค่ามากกว่าดอกบัวธรรมดาฉันใดคนที่มีคุณธรรมก็มีค่ามากกว่า คนที่ไร้คุณธรรม เพราะฉะนั้นคุณธรรมพื้นฐานในสังคมเนี่ยนะเมตตากรุณาเนี่ยเป็นหัวใจของความเป็นพระโพธิสัตว์ ญาติโยมทุกท่านถ้าเราอยู่ในครอบครัวนะเรามีความรักในคนในครอบครัวของเรา ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเรามีภรรยามีสามีเนี่ยเราก็รักเขาเหมือนกับเขาเป็นญาติคนหนึ่งในบ้านของเราถ้าจิตใจเราตั้งต้นไว้ดีแล้วเรามีความรักต่อกันเนี่ยนะครับเราก็จะมีความอบอุ่นในครอบครัว นะฮะพูดอะไรว่ายังไงก็ว่าตามกันคิดอะไรก็ช่วยๆกันคิด ทำอย่างนี้ดีไหมมันต้องไปด้วยกันได้ นะถ้าคิดแล้วมันขัดกันมันก็ต้องหาทางจนกว่าที่มันจะลงตัวมันจึงจะทำให้งานนั้นเดินไปประสบความสำเร็จได้ นะเพราะฉะนั้นในพื้นฐานคุณธรรมเนี่ยถ้าใครที่นับถือองค์พระแม่กวนอิม คนที่นับถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่ใช่กราบไหว้แล้วขอพรอย่างเดียวนะเราต้องน้อมนำเอาพระธรรมนั้นมาปฏิบัติ องค์พระอวโลกิเกศวรที่ ท่านทั้งหลายได้เห็น ประจักษ์อยู่ณขณะนี้ นะครับก็คือองค์พระอวโลกิเกศวรกวนอิมปางเสวยสุข พระแม่กวนอิมปางเสวยสุขหรือว่าปางนอนเนี่ยโยมเคยเห็นที่ไหนมาก่อนไหม นะฮะเกิดมาอายุจนป่านเนี้ยนะโยมเคยเห็นที่ไหนมาก่อนไหม นี่เป็นแห่งแรกในเมืองไทย ที่ได้ยกเอาปางเสวยสุขนี้ขึ้นมา เป็นปริศนาธรรมแห่งการปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยมีหลายอิริยาบถนะฮะญาติโยมมียืนเดินนั่งแล้วก็นอน ในอิริยาบถนอนเนี่ย <coughs> ก็ไม่ใช่นอนเฉยๆไม่ใช่ว่านอนแบบผู้หลับไม่ตื่นไม่ใช่แต่ถ้านอนแบบผู้ตื่นนอนดุจราชสีห์ นอนพร้อมที่จะต่อสู้กับสิ่งที่มากระทบการนอนแบบนี้ก็เรียกว่านอนแบบผู้ตื่นนอนแบบผู้ที่ฝึกอยู่ในสมาธิ ปางเนี้ยมีที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ซึ่งเราจะขยายจากองค์ท่านดั้งเดิมเนี่ยองค์ประมาณ2.50 เมตร ตอนนี้จะขยายขึ้นเป็น21 เมตร 21 เมตรเนี่ยถ้าจะประดิษฐานอยู่บนมหาวิหาร ถ้ำมหาโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียร ข้างในจะเป็น ห้องปฏิบัติธรรมเป็นลักษณะถ้ำอาตมาจำลองจากถ้ำ คือเอาความเย็นเข้ามา ความสัปปายะเข้ามา แต่ถ้าพูดถึงถ้ำจริงๆเนี่ยโยมมันลำบากนะ มันเย็นก็จริงแต่มันก็แถมยุง นะห้องน้ำห้องท่าก็ไม่สะดวกก็ปล่อยกันตามป่าตามเขามันก็ไม่ค่อยเหมาะสม นะ เหม็นขี้ค้างคาวก็เหม็นเผลอๆในงูเหลือมอีกไง แต่ว่ามันได้บรรยากาศต่างกันก็จริงแต่ว่าใครจะขึ้นไปได้ขนาดนั้น ญาติโยมเราจะมีโอกาสไหมยิ่งโดยเฉพาะเราดูทีวีอยู่เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ขึ้นถ้ำไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นเรามาสร้างถ้ำบนดิน ไว้ เอาไว้เพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพวกเราทุกท่านโดยเฉพาะท่านที่ ชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิ ก็เป็นเสียงบุญ กับเสียงธรรมะที่จะพาท่านทั้งหลายเนี่ย สร้างบารมี ก็แน่นอนครับ การเกิดมาเป็นคนที่ได้มีชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ย นะเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะ ชาวจีนเรานับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่4ประการ ทีตีแปะบ่อ ทีหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือพระกับเจ้านะตีก็หมายถึงแผ่นดินตลอดถึงผู้มีพระคุณที่อุปถัมภ์ค้ำชูเราไม่ให้ตกยาก แปะก็คือบรรพบุรุษฝ่ายพ่อ นะที่เป็นฝ่ายผู้ชายฝ่ายพ่อทั้งหมดเลย และสี่บรรพบุรุษฝ่ายแม่ นะบรรพบุรุษฝ่ายญาติโยมผู้เป็นแม่ของเรา นะทั้งสี่อย่างเนี่ยจะต้องนับถือให้ครบ และต้องนับถืออย่างเดียวไม่ได้นะต้องรู้จักการตอบแทนบุญคุณ พระกับเจ้าที่เรานับถือนั้นนั่นก็คือองค์พระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์แล้วก็พระโพธิสัตว์ ตลอดถึงเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย นะเจ้าที่เป็นเทวดาที่อยู่ใกล้ตัวอยู่ในบ้านเขาเรียกว่าตีจู้หรือว่าเจ้าที่ อยู่ในนาข้าวก็เรียกว่าองค์พระแม่โพธิ์ศพ นะ ถ้าอยู่ที่น้ำก็เรียกพระแม่คงคา อยู่ที่ดินก็เรียกพระแม่ธรณีอันเนี้ย พระกับเจ้านี่ที่เราจะต้องระลึกถึงและตอบแทนพระคุณของท่านโดยเฉพาะ เมตตากรุณาที่เป็นล้นพ้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพหนึ่งนั่นก็คือองค์พระแม่กวนอิม ความเมตตาความกรุณาของความเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์เนี่ยนะครับ เราต้องเอามา ใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย ที่รักเรา ก็เพราะว่า ใจของท่านเนี่ย มีศาสนา ใจของท่านเนี่ยลึกๆก็คือว่า มีความอ่อนโยนเป็นทุนเดิม ถึงจะโหดร้ายขนาดไหน นะลูกจะทำผิดขนาดไหนยังไงก็ให้อภัย มาได้ตลอด นี่ก็คือพ่อคือแม่ เป็นความรักที่ ไม่มีเงื่อนไข ว่าลูกเนี่ยจะต้องมาทดแทนมาเท่าไหร่อะไรยังไง นะตอนเด็กๆเนี่ยสมัยที่เรายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับท่านประคบประหงมเลี้ยงดูเรามาแทบไม่ได้หลับได้นอนเลยโยม กลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆนะทั้งพ่อทั้งแม่เฝ้าอยู่งั้น นะเก็บผ้าขี้ผ้าเยี่ยว ให้ นะเหม็นยังไงก็หอม นะถ้าเป็นของลูกของเราเนี่ยนะ แล้ววันนี้เราเคยเป็นวันนี้เราก็มีพ่อมีแม่ เราจะทำยังไงเราจะตอบแทนบุญคุณของท่านได้ บุญคุณตรงนี้ ถ้าโยมไม่รีบตอบแทนท่านในวันนี้ นะเราจะไปตอบแทนในวันไหน หากแม้นว่าบางท่านบางครอบครัวพ่อแม่อาจจะลาลับจากไปแล้ว นะแต่เราก็ต้องเยี่ยมใจก็คือต้องใช้จิตใช้ใจระลึกถึงท่านอยู่เสมอ และที่สำคัญนะทำให้ลูกหลานเห็น ลูกหลานเขาจะได้รู้จัก ว่าเนี่ยคือสิ่งที่พ่อแม่ทำกับบรรพบุรุษทำกับปู่ย่าตายายต่อไปลูกๆก็จะได้ทำกับเรา สอนโดยวิธีทำให้เขาดู ไอ้สิ่งที่มันร้ายสิ่งที่มันไม่ดีอย่าไปทำให้เขาเห็น เห็นแล้วนะเขาก็จะจดจำ นะเพราะฉะนั้นเป็นพ่อเป็นแม่ วันนี้เลี้ยงลูกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ว่าจะเห็นลูกแต่ละคนได้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็โอ้ ก็นานนะกว่าจะเลี้ยงให้โตส่งให้เรียนประคับประคองจนกระทั่งมีครอบมีครัวได้เนี่ย ก็ยังไม่อดห่วงใจก็ยังห่วงอยู่งั้นนะครับ นี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ นะลูกหลานทั้งหลาย จะต้องทดแทนพระคุณ เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ พาลูกพาหลานมานะพาลูกพาหลานมาทำ นะโดยเฉพาะตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ แล้วก็เพื่อบูชาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์พระอวโลกิเตศวร พระแม่กวนอิมเป็นตัวแทนแห่งความเมตตาความกรุณา นะเราอยากจะได้รับความเมตตาความกรุณาในครอบครัวของเรา เราทดแทนพระคุณพ่อก็พาพ่อไปทำ ทดแทนพระคุณแม่ก็พาแม่ไปทำ หรือว่าทำแล้วใส่เป็นชื่อพ่อชื่อแม่ ฝากไว้ในนามตระกูลในนามครอบครัว ตอบแทน ให้กับท่านได้สบายใจเลี้ยงใจของท่าน เพราะเฒ่าชแลแก่ชราแล้วบางครั้งเนี่ยต้องขอเงินลูกใช้ เก็บไว้ในใจมีเงินใช้ก็ ใช้น้อยที่สุดอยากทำแต่บุญเพราะทำแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ ก็คืออาหารใจ เพราะสมัยเลี้ยงครอบครัวไม่มีเวลาได้ทำวันนี้พอลูกเต้าเหล่าหลานพาไปทำบุญแล้วรู้สึกชื่นใจ อยากจะให้ลูกเนี่ยพาพ่อพาแม่มาไหว้พระไหว้เจ้าบ้าง โยมคิดเป็นมูลค่าไม่ได้เลย บุญบารมีจะคุ้มครองลูกหลานทุกคนที่มีความกตัญญู ขอองค์พระแม่กวนอิมจงคุ้มครองทุกท่านขอบารมีแห่งความกตัญญูที่ลูกทุกคนที่ได้ทำ ขอจงบังเกิดขึ้นทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน อามิตาพุทธ
ในวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับงานหล่อองค์พระแม่กวนอิมที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งผู้ชมทราบไหมครับว่าเป็นพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ โดยพระวรกายเป็นทองเหลืองและพระพักตร์เป็นทองคำภายในงานมีผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพวกเขาเหล่านี้กันเลยดีกว่าครับ
นะครับวันนี้ก็มีความปิตินะครับมีความปลื้มปิติที่เห็นสาธุชนนะครับญาติธรรมหลั่งไหลกันเข้ามาที่วัดอย่างไม่ขาดสาย ตั้งแต่ช่วงเช้าตลอดทั้งวันนี้เลยครับ
ปลื้มใจค่ะ แล้วก็ <laughs> ได้มาทำอันนี้วาระที่3แล้วค่ะ ก็มาตั้งแต่ แรกๆเลยค่ะ
ก็อิ่มใจค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆฝากทำบุญด้วยค่ะ ก็นานๆได้มาหล่อพระพักตร์องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ซึ่งเป็นทองคำล้วน
ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ที่ได้หล่อพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขนะคะ รู้สึกดีใจที่ มีบุญได้มาร่วมในครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับผมก็ได้พบเจอกับเหล่าศิลปินดารามากมายนะครับเรามาพูดคุยกับพวกเขาดีกว่าครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
สวัสดีครับต้าประสิทธิ์ศรีธรรมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ ได้มาร่วมงานทำบุญนะครับ ที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงนะครับ ก็วันนี้ก็มีการหล่อนะครับ พระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยนะครับ ปางเสวยสุขนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมทำบุญกับที่วัดนี้นะครับ ก็เดินทางมาไม่ยากครับ เดินทางมาทางเส้นกาญจนาภิเษกเลี้ยวเข้าบรมนะครับ แล้วก็จะเจอวัด ธรรมปัญญารามบางม่วงนะครับ ก็สามารถมาร่วมทำบุญกับพวกเราได้ที่วัดนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะอ้อมปัทมาพรรัตนภักดีนะคะก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่อ้อมมานะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะทุกครั้งที่มานะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อิ่มบุญมากๆโดยเฉพาะวันนี้นะคะ ที่มีพิธีเนี่ยค่ะเป็นพิธีหล่อพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะโอ้โหก็มี ผู้คนมากมายมาร่วมทำบุญกันในวันนี้ค่ะ
วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในวันปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอ ให้ทุกท่านร่วมมาทำบุญกันที่วัดนี้กันเยอะๆนะกันนะครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆไม่เคยมานะคะ มาง่ายมากๆเลยค่ะ ขับจากกรุงเทพมาถึงเนี่ยประมาณใช้เวลาแค่1ชั่วโมงเองนะคะ อยากเชิญชวนคนกรุงเทพนะคะ ถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะคะ รถไม่ติดเลยขับมาได้นะคะ ที่นี่นะคะ นครปฐมใกล้มากจริงๆค่ะ
วันนี้รู้สึกดีมากนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการร่วมทำบุญกับทุกคน เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของลิชาด้วยนะคะ ก็ดีใจมากๆเพราะว่าได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
อามิตาพุทธ ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านฮะ อยู่ข้างๆนี้ หัวใจองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ที่จะ เอาเข้าไปประดิษฐานบรรจุไว้ในภายในองค์แม่ องค์ใหญ่ นะดังภาพที่ท่านผู้ชมอาจจะได้เคยเห็นอยู่บ้างติดตาอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้ในส่วนของวิหารส่วนของ การตกแต่งนั้นก็ดำเนินการไปเรื่อยๆ นะ ในการสร้างครั้งนี้เป็นมหายานุสรณ์ที่อยากจะฝากไว้ให้เป็นมรดกกับแผ่นดินไทยของเรา ญาติโยมเราอาจจะหลายท่านที่อาจจะเคยไปเมืองจีนหรือเคยไปต่างประเทศถ้าอาจจะเห็นพระโพธิสัตว์องค์ใหญ่สวยสูงเด่นเป็นตระหง่านอยู่ในหลายๆที่แต่เมืองไทยของเรานั้นเนี่ยองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่จะโดดเด่นแล้วในปางอิริยาบถแห่งการเสวยสุขในอิริยาบถนอนเนี่ยนะฮะอาตมาเชื่อว่าไม่มีที่ไหน ที่นี่เป็นองค์แรก แล้วก็หล่อด้วยทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุด ที่มีความยาวถึง 21 เมตร งานนี้เป็นมรดกที่ท่านทั้งหลายพลาดไม่ได้ ถ้าท่านพลาดคราวนี้อาตมาพูดได้สั้นๆว่าท่านจะเสียดาย เพราะมรดกนั้นไม่ใช่ว่าคิดและจะทำกันได้คนเดียว จะต้องเกิดจากศรัทธาของผู้คนอีกมากมาย ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมสร้างมหายานุสรณ์ครั้งนี้ฝากไว้ให้กับลูกหลาน เราในอนาคตผู้คนที่มากราบไหว้และขอพร พรใดๆที่องค์แม่กวนอิมทรงประทาน นะฮะขอให้ท่านทั้งหลายที่รับชมเนี่ยได้พรนั้นด้วย
สัมผัสสยามช่วง รัชวัฒน์จัดให้
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวดีๆในช่วงนี้กับรัฐวัฒน์จัดให้ได้ยินเสียงเพลงเพราะๆแบบนี้นะครับสไตล์ดูคลาสสิกขนาดนี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับอยู่ในกรุงเทพที่โรงแรมแชงกรีลากรุงเทพครับมีเรื่องราวดีๆมาบอกและจะเป็นเรื่องอะไรนั้นมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเท่มากแล้วก็ เรียกได้ว่าเหมือนในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่กับพี่น้อยนะครับ
ค่ะ
พี่น้อยอยากทราบว่าห้องอาหารโวติเนี่ยครับที่อยู่ในโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพครับแปลว่าอะไรแล้วก็ทำไมถึงเปิดโวติขึ้นมาใหม่ครับอะไรครับพี่น้อย
ค่ะ โบตินี่เป็นภาษาอิตาเลียน
ครับผม
โวติแปลว่าใบหน้า
อ๋อ
ค่ะ แล้วทำไมถึงต้องเป็นใบหน้า เพราะว่าการที่มารับประทานอาหารเนี่ยในหลาย ๆ ครั้งก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีคนอื่นมาด้วยเสมอไป
ใช
ในห่ลายครั้งบางครั้งเราก็อยากจะมาคนเดียวอยากจะอยู่กับตัวเอง
ถูกต้อง อยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเอง
แต่พอมาถึงปั๊บเนี่ย ในความเป็นห้องอาหารเดิมเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ เป็นทางการมาก แล้วก็จะเป็นอะไรที่โอ่โถง
อืม
ซึ่งถ้ามาคนเดียวอาจจะรู้สึกเวิ้งว้างไปนิดนึง ก็เลยปรับบรรยากาศในบรรยากาศโฉมใหม่ของโบติ ก็จะมีภาพหน้าตาของคนที่รู้จักคุ้นเคัยศิลปินดังๆเยอะแยะนะคะ
ด งๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
แล้วก็ แม้กระทั่งมารับประทานอาหารคนเดียวเนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนเดียว เพราะว่ามีคนที่รู้จักคุ้นเคย หน้าตาอันนี้เรารู้จักคนคนนี้เรารู้จัก
ใช่เลย
<coughs> รับประทานอาหารด้วยกัน แล้วก็จะได้มีอะไรให้ทำมากมายบางครั้งเนี่ยแขกก็จะสามารถมาถ่ายรูปกับหน้าตาศิลปินที่คุ้นเคยด้วย
เหมือนอยู่ในฮอลลีวูดเลยนะคะเออ
เหมือนอยู่ในฮอลลีวูดนะคะทำไม ห้องอาหารอิตาเลียนในกรุงเทพมีมากมาย แล้วทำไมต้องโบติ
นั่นน่ะสิครับ
เพราะว่า เรามี3บรรยากาศให้เลือกบรรยากาศที่แบบว่าเราอยากจะสนุกสนานฟังเพลงมาเป็นกันเองและอยากจะทานอะไรง่ายๆสบายๆเราก็มีพิซซ่า
ดูสิวูบวาบวูบวาบหน่อย
เรามีพิซซ่ามากมายให้เลือกเรามีเตาพิซซ่าซึ่งแบบว่าเราอยากจะทานอะไรง่ายๆนั่งฟังเพลงแล้ว
อ๋อ อบสดๆให้เลย
ค่ะแล้วก็จิบ
ไวน์เครื่องดื่ม
drink ซึ่ง drink เนี่ยเรามี drink พิเศษเราคิดสูตรของเราขึ้นมา
อื
นั่งดื่มนั่งฟังเพลงแล้วก็ทานพิซซ่าง่ายๆนั่นคือบรรยากาศหนึ่งละ
ม สองครับสอง
บรรยากาศที่2เราอยากจะมากับครอบครัวแล้วอยากจะทานอาหารเป็นกันเองมีทุกอย่างให้เลือกมากมายจะไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าอาหารทะเลซี
อาหารอิตาเลียนมีหมด
อา หารจะเป็น พาสต้าริซอตโต้
โอ้โห
lamb นะคะ
ฟังแล้วหิวเลยฮะ
เนื้อปลาที่แบบซอสพิเศษของอิตาเลียนเราก็มีตรงนั้นเราก็จะมีเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะในห้องโถงอีกบรรยากาศหนึ่งที่มีก็คืออยากจะมาเป็นส่วนตัวของแบบคู่รักเราก็มีมุมเงียบๆให้
อืม โรแมนติกหน่อย
หน่อยนึงและ ในบรรยากาศที่เทศกาลแบบนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนอกจากที่โวติมีบรรยากาศ terrace ที่อยู่ข้างล่างเฉลิมฉลองได้แบบอย่างในบรรยากาศแบบอบอุ่นเป็นกันเองไม่ต้อง
เป็นปาร์ตี้เล็กๆก็ได้ในสวน
อยู่ในสวน เป็นปาร์ตี้ในสวน ซึ่งแบบจะอยู่ข้างนอกซึ่งตรงเนี้ย นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยยังริมสระว่ายน้ำแล้วริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศแบบนี้ไม่มีที่ไหน
หายากมาก
นอกจากโวติค่ะ
วันนี้ขอบคุณสาวสวยของเรานะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยและก็เล่าตำนานถึงแองเจลินีและบรรยากาศดีๆแบบใหม่แบบอิตาเลียนครับโวติโรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพขอบคุณพี่น้อยมากเลยนะคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับหมดเวลาอีกแล้วครับสำหรับเรื่องราวดีๆกับรัฐวัฒน์จัดให้ส่วนในสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องมาคอยติดตามสำหรับช่วงนี้รัฐวัฒน์จัดให้ลาไปก่อนสวัสดีครับ